กดละ
ครับสวัสดีกับช่องเปี๊ยก zaa Channel วันนี้เป็นวันเกิดน้อง อ่าเปาของเราแล้วก็น้องกีตาร์น้องกีตาร์เราได้เป่าเค้กไปแล้ว แล้วก็เหลือน้องเปาวันนี้เสี่ยหินก็ให้เจ๊โอไปซื้อ หมูย่าง อ่ามากินกันครอบครัวครับ ดูบรรยากาศครอบครัว กับเปี๊ยก zaa Channel วันนี้ ก็ครอบครัวอยู่ครบครับ เด็กๆเล่นกัน วันนี้ก็จะสัมภาษณ์เสี่ยที่อ่าซื้อหมูย่างมาเลี้ยงให้น้องเปาครับผมครับ ครับ ครับเสี่ยหินครับ
Happy Birthday น้องชายวันนี้
เนี่ยเป็น birthday ใช่ไหมครับครับนี่
จัดจัดจัดซ้อนมาซ้อ
เดี๋ยวจะจะจะ
ใหญ่ซอใหญ่
ฮัลโหลสวัสดีครับ วันนี้วันเกิดเด็กๆนะคะ พี่เปาเดี๋ยวยังไม่จบเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่เดี๋ยวพูดไปเนี่ยพี่เปา กับ กับกับกับกีตาร์ครับวันนี้วันเกิดเด็กๆนะครับ
กีตาร์ ครับนี่เจโอก็ย่างหมู เจโอ อวยพรให้น้องหน่อยครับ น้องสองคน
Happy birthday ครับน้องเปา
ครับ นี่หมูย่างเจโอไปซื้อมาเลย นี่เหมาทั้งร้านครับผม
ลองลองไปถามอันดาที่อันดาจะพูดว่ายังไงหนูตลก
ไปถามอันดาใช่ไหม
ถามอันดาดู
ครับดูก็ดูบรรยากาศครับของเปี๊ยก zaa Channel อยู่ครับเลยครับสอง
ของกีตาร์เขียนชื่อเปา
นะเคียด คิกขวโนเนะ
ตอนนี้กำลังบ้าซีรีส์เกาหลีอยู่
นี่ครับ แม่น้องเปามาด้วยความสดใส ยิ้มตลอด ใจหัว
มันถามว่าวันเกิดจะให้อะไร
นี่ลอง
จะให้อะไรมึงกูเจ็บแทบตายวันเกิด
ก็ เอ้ ให้แบงค์พันทั้งสองพัน
แหม คนอื่นเขาออกกันธรรมดาไอ้นี่ต้องไปพาเอาออก มึงยังจะเอาอีกเหรอ
นี่ครับพระเจ้าของเรากับต้องเป็นชาติ Channel เนี่ยเจ้า แม่เจ้าของวันเกิด เมื่อกี้ก็นักเกียรติก็เป็นแม่เจ้าของวันเกิดครับผมนี่ ยังไม่เจอเจ้าของวันเกิดเลย
หลายคนนะพวกไอ้เปาเขาก็มีนะ
เกิดวันเกิดอะไรดู วันเกิด เดี๋ยวถามเดี๋ยวไปให้หลานชายอวยพรวันเกิดให้พี่เปากับพี่กีตาร์ อันดา วันนี้วันเกิดของใครครับ
วันเกิดวันเกิดกีตาร์กับเปตอง
อวยพรให้พี่เขาหน่อยครับผม ขอให้
อัมก็ผิดก็ผิด
นะ วันเกิดของใครของกีตาร์แล้วก็พี่เปา
วันเกิดของกีตาร์แล้วก็พี่เปา
อ๋อแล้วอันดานั่งคู่กับใคร ผู้ไอไม่ใช่แล้วเนี่ยคนนี้นะ อันนี้ก็มาอวยพรวันเกิดหรือว่ามาของกิน กีตาร์ นี่ครับเจ้าของวันเกิดวันนี้กีตาร์ ชูสองนิ้ว เยี่ยม
เท่าไหร่แล้วนะ
เปา เนี่ยเปาอายุเท่าไหร่
สิบสี่
สิบสี่สิบสี่อีกครั้ง เนี่ยพี่เปาของเราครับ มาออกช่องเปียก zaa Channel แล้วก็ดูบรรยากาศโดยรวมครับ ตอนนี้ก็ประมาณกี่ทุ่ม
เดี๋ยวหัว
พี่ไม้พี่ไม้
โอ้ยเปียก
พี่ไม้
พี่พบพี่พบ
โอ้ไม่เอา
ลุงเปียกพี่พบ
เนี่ยครับ
พี่พบ
อวยพรให้กีตาร์กับ อ่าเปาหน่อย
ครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรงครับ
เออ เออเออเออ ไอ้นี่เหมือนดีดยังไงไม่รู้ว่าเป็นไง ดูน้องปีใหม่ของเราครับเล่นแบด นี่ครับบรรยากาศโดยรวมก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครอบครัวของเรา ครับวันเกิดทุกปีก็มีโอกาสได้ได้จัดเลย อันนี้มันกว่าเจ้าของวันเกิด อวยพรวันเกิดให้ น้องเปาหน่อย
โน่น
น้าเอิง โอ้หนีแล้วหนีแล้ว
นาง นางอวยพรวันเกิดให้หลานหน่อย
นี่นี่นี่ ครับนี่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  มารอตั้งแต่เย็น เพิ่งเลิกงานมาก็มา เชียร์ตั้ม
ไอ้ตั้มอวยพรให้น้องๆหน่อย
โอ้ย ดำเลยอวยพรวันเกิดให้หลานสองคนหน่อยน้องสองคนหน่อย
อยู่
เดี๋ยว
อวยพรอะไรดีไหมเนี่ย
<laughs> นึกไม่ออก
นึกไม่ออก
โน่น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 นางอวยพรวันเกิดให้หลานหน่อย อีนี่หลอนอีนี่หลอนขอให้อวยพร
ครับยังไงก็อย่าลืมติดตาม
เฮ้ยอวยพรวันเกิดให้หลานก่อน
ช่อง เปียกซ่า Channel กด subscribe กดกระดิ่ง
คนเยอะว่ะ
ครับผมวันนี้บรรยากาศก็ประมาณนี้ประมาณนี้ ก็พรุ่งนี้เด็กๆก็ต้องไปโรงเรียนเหมือนเดิม ครับผมขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ช่องเปียกซ่า Channel ขอบคุณครับ
ประมาณสิบสามคน